สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีข่าวร้อนแรงเกี่ยวกับโลกของ Bitcoin และ cryptocurrency นะครับที่ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะโดยเฉพาะเมื่อ Michael Saylor นะครับกับ MicroStrategy ที่ยัง ทุ่มทุนนะซื้อ Bitcoin อย่างหนักนะครับและชาวกินสันที่กำลังมีการเคลื่อนไหวด้านกฎหมายในสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับ cryptocurrency นะครับถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะส่งผลต่อภาพรวมอย่างไรอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์เด็ดๆจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการวิดีโอนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลและความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเพื่อนๆควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจใดๆด้วยนะครับราคาของตัว Bitcoin ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ 90,300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ เราไปดูข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนนั้นแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกราฟราคาของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว เอาคอยตัวอื่นๆกันนะครับ เริ่มที่ข่าวแรกนะ Michael Saylor นะ CEO แห่ง MicroStrategy นั้นเนี่ยยังเดินหน้าซื้อ Bitcoin อย่างไม่หยุดยั้งนะครับล่าสุดพวกเขาได้ซื้อเพิ่มอีก 51,780 BTC นะคิดเป็นมูลค่ากว่า 4.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและตอนนี้เองนั้นเนี่ย MicroStrategy ถือ Bitcoin นะครับทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 331,200 BTC นะครับมูลค่ากว่า 16.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูบริษัท ที่ list อยู่ในตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นเนี่ย MicroStrategy นะครับถือ Bitcoin เป็นอันดับหนึ่งใน balance sheet นะ ลองมาเป็น Marathon นะครับ Riot แล้วก็ Tesla นะครับ สี่อันดับแรกเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะแล้วก็มี Hut 8 Corp นะที่แคนาดานะครับ นอกจากนั้นก็มี Coinbase นะครับ CleanSpark Block นะGalaxy Digital Holding นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ มี Bitcoin Group นะ SE ที่เยอรมนีนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีสหรัฐอเมริกา มีญี่ปุ่นคือ Exol นะครับที่ญี่ปุ่นนะ รู้สึกในเว็บนี้จะมีบริษัทในไทยบริษัทนี้อยู่ด้วยนะครับที่ถือ Bitcoin อยู่ประมาณ 1,150 BTC นะครับ ต่อมาเรามาดูนะครับในเรื่องของชาวกินสันเองนะลองเปิดคลิปนะชาวกินสันที่มีการไลฟ์เมื่อคืนนี้นะครับ
We're really, really starting to
ฮอกินสันผู้ก่อตั้ง Cardano กำลังเคลื่อนไหวอย่างจริงจังในด้านกฎหมายนะครับในไลฟ์ล่าสุดของเขาเนี่ยเขาได้
side, senators definitely
ให้ข้อมูลนะว่าได้พบปะพูดคุยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสหรัฐอเมริกานะเพื่อผลักดันให้มีกฎหมายที่เอื้อต่อการเติบโต
in 62 things see next week
ของ
on the
อุตสาหกรรมคริปโตสหรัฐอเมริกานะครับแล้วอาทิตย์หน้าเขาจะมี
Together,
ไปที่
I already have some embedded
วอชิงตันดีซีด้วยนะครับ
and pretty deep conversations.
ชาวระบุว่าการพูดคุยครั้งนี้มี
What we're trying to sort out
วัตถุประสงค์นะเพื่อสร้าง
done through administrative changes, rulemaking,
มาตรการที่มั่นคง ในการคุ้มครองผู้บริโภคจากความเสี่ยงที่
order
อาจเกิดขึ้นในการใช้งานคริปโตนะครับนอกจากนี้ยังมีการผลักดันให้เกิดการยอมรับ
done through lawmakers, the Congress, permanent. Administrative changes are easiest
สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้ในเชิงกฎหมาย
found,
เพื่อให้เป็นส่วน
and executive orders
หนึ่งของระบบการเงินหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
live and die by the administration.
สิ่งนี้จะช่วยให้คริปโต
So the hope is to
เป็นไปอย่างปลอดภัยและมีความเชื่อมั่น
consolidate
มากขึ้นนะซึ่งจะส่งผลให้ผู้คนทั่วไป
to make America the portal for crypto.
สามารถเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีได้อย่าง สะดวกสบาย
They all come here in the United States, and we can
และ ปลอดภัยด้วยนะครับ
dollar cryptocurrency.
ไม่เพียงเท่านั้นนะชาวฮอกินสันยังกล่าวถึงความสำคัญของการสร้างกฎเกณฑ์ที่
Bring it all back. All the above.
สามารถที่จะ
Look at taxes and
ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีได้นะเพื่อให้สหรัฐอเมริกากลาย เป็น
consumers have to make sure that there's
ศูนย์กลางของอุตสาหกรรมคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโดยเขามองว่า
custodial wallets and
หาก
that we can use
สามารถทำให้กฎหมายคริปโตเคอเรนซีเป็นมิตรกับการลงทุนได้นั้นเนี่ย ก็จะช่วยดึงดูดนะเม็ดเงินการลงทุนนะจากทั้งในและต่างประเทศกลับเข้ามา ที่สหรัฐได้นะ
really starting to shoot on all
ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับ เคลื่อนเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลนะครับ
regulation side, with a lot of different senators and
ก็การเคลื่อนไหวของชาวในครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะเพราะ
different
หากการปรับกฎหมายดังกล่าวสามารถบรรลุ
basically see over the coming 60 things
ผลได้
go. So I'm going to go to DC
ก็จะเป็นการปูทาง
next week
ให้อุตสาหกรรมคริปโต
schedule and how things are
อย่างมั่นคงและแข็งแกร่งนะครับและยังช่วยให้เกิดการ
scheduled.
แข่งขันใน
But I already have some embedded people
ระดับโลกที่
in
ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ
conversations.
วงการคริปโตและสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างแท้จริงด้วยนะครับ
What we're trying to sort out through administrative changes, rulemaking, what can be done through
นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับส่วนราคาของตัว
order.
Bitcoin เองนั้นเนี่ย ถือว่านะครับการเคลื่อนตัวยัง เป็นไปตาม cycle นะครับถ้าเทียบกับช่วง cycle ที่เป็น cycle ที่ halving นะครับเช่น สีส้มปี 2024 นี้นั้นเนี่ย ดูเหมือนผลตอบแทนณตอนนี้นะถ้าว่าตั้งแต่ต้นปีในปีที่เป็น cycle เนี่ยจะแซงปี 2016 ได้แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ไปถึงระดับที่เคยเกิดขึ้นในปี 2012 และปี 2020 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองเฉลี่ยนะปี 2012 2016 และ 2020 นั้นเนี่ยเทียบกับ cycle ปี 2024 ค่อนข้างที่จะวิ่งตามค่าเฉลี่ยผลตอบแทนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2012 2016 และ 2020 นะครับ ในช่วงปี 2012 ค่าเฉลี่ยปี 2012 16 และ 20 นั้นเนี่ยจบ ปลายปีนะทำราคาได้ประมาณ 294% นะจากราคาช่วงต้นปีนะครับ และในช่วงที่เป็นปีหลัง halving นะก็คือปี 2021 2017 และ 2013 นะครับก็ ยังวิ่งขึ้นไปได้ต่อนะครับ สำหรับตัว Bitcoin นะ ซึ่งในปี 2021 นั้นเนี่ย วิ่งขึ้นไปนะทำจุดสูงสุดประมาณเดือนเมษายนปี 2021 จากนั้นย่อตัวต่ำลงมานะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปในช่วงปลายปีอีกครั้งหนึ่งนะ เรียกว่าย่อตัวต่ำลงมาในช่วงกลางปีตรงนี้นะครับก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะปี 2025 เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นแบบนี้นะ 2021 หรือเปล่านะครับความเสี่ยงที่เกิดที่มีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมพูดไปในคลิปช่วงบ่ายนี้ก็คือเรื่องของ recession นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนะครับส่วนภาพรวมของตลาดคริปโตนะครับ มูลค่าตลาดของตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า จะไปแตะที่3ล้าน 3ล้านล้านเหรียญแล้วนะ ทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นไปได้แล้วนะครับ ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะแต่ก็ยังปิ่มๆนะครับยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนนะในแง่ของ การทำจุดสูงสุดใหม่ที่ห่างจากจุดสูงสุดเดิมอย่างชัดเจนนะครับที่ประมาณสัก3ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันนะครับ ส่วน total 2นะมูลค่าทางตลาดของ altcoin นั้นเนี่ยยังไม่ทำจุดสูงสุด ใหม่ได้อยู่นะครับ altcoin season ที่แท้จริงยังมาไม่ถึงนะ total 3นะครับก็คือมูลค่าตลาดของ altcoin ที่ไม่รวมตัว Ethereum นะ altcoin และ stablecoin ที่ไม่รวมตัว Ethereum นะก็ยังไม่ทำจุดสูงสุดเหมือนกันนะ total นะครับother นะ other ก็คือตัว altcoin ที่มีมูลค่าตลาด 10 อันดับนะลงมานะครับตั้งแต่นับตั้งแต่ Tron ตั้งแต่ชิบะนะครับ Avalanche อะไรพวกเนี้ย ลงมานั้นเนี่ยก็ มูลค่าตลาดอยู่ที่ 289 พันล้านเหรียญนะยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ยังถือว่า altcoin season ยังไม่ได้มานะครับอย่างแท้จริงนะ มูลค่าตลาดนะของตัว altcoin นะครับเทียบนะกับ Bitcoin นั้นเนี่ยยัง ไม่สามารถทะลุเส้นยังไม่สามารถทะลุเส้น 20 week SMA ได้อยู่นะครับ เอ๊ะขอดูชัดๆนะเหมือนจะทะลุไปแล้วนะเหมือนจะทะลุไปแล้วนะต้องลุ้นกันสัก 2-3 สัปดาห์นะว่าจะ ทะลุต่อขึ้นไปได้ อีกอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าทะลุไปได้เนี่ยก็ สัญญาณค่อนข้างชัดนะว่าเป็น altcoin season อย่างแท้จริง หรือจะเป็นผมไม่แน่ใจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะทะลุแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะ หรือตรงนี้นะทะลุแล้วย่อตัวต่ำลงมานะ แต่ในช่วงปี 2021 นั่นเนี่ยก็คือจุดนี้นะก็คือ altcoin season อย่างแท้จริงนะ ทะลุแล้วก็สามารถอยู่เหนือเส้น 20 week SMA ขึ้นไปได้อยู่นะครับ ส่วนตัว USDT Dominant นะ ก็ ยัง รู้สึกจะทะลุแนว รับตรงนี้ลงมาได้แล้วนะครับ ซึ่ง ทุกครั้งที่มาแตะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะเดี๋ยวถ้าผม overlay นะครับ ราคาของตัว Bitcoin นะครับจะเห็นว่าทุกครั้งที่ ตัว USDT Dominance นะมาแตะตรงนี้นั้นเนี่ย ก็จะ mark จุดสูงสุดนะของตัว Bitcoin นะครับ แต่ตรงนี้นะ mark จุดสูงสุดนะ ตอนนี้เราก็แตะตรงนี้อยู่นะครับ ต้องมาลุ้นว่าจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะหรือว่าจะทะลุแนวต้าน ลงมานะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าจุดสูงสุดอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Bitcoin ประมาณสัก 90,000 นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ส่วน Bitcoin Dominance นะครับ จริง Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ในช่วงที่เป็น Altcoin Season นะ Bitcoin Dominance จะอยู่ต่ำนะกว่าเส้น 20 Weekly Moving Average นะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่เหนือเส้น 20 Week SMA ได้อยู่นะครับ Altcoin Season นี่ก็คือจะเป็นภาพแบบนี้นะเหมือนที่เราเคยเห็นในช่วงปี 2021 นะครับ Ethereum นะยัง อยู่ เหนือเส้น 20 Weekly Moving Average ได้อยู่นะสำหรับตัว Ethereum นะครับ แต่ยังทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงอยู่นะทำ higher high นะราคาที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 3,100 ดอลลาร์ต่อ ETH นะครับ Cardano นะ Cardano เอง ยังพุ่งขึ้นไป อยู่เหนือ แนวรับตรงนี้ได้อยู่นะอยู่ที่ประมาณ 73 เซนนะ จริงๆถ้าเกิดดูราคาโซนะครับ เป็น ADA เนี่ยดูเหมือนโซจะถูกแรงเทขายนะครับ ดูแรงเทขาย ใน มูลค่าของ ADA นะดูเหมือนเป็นสัญญาณว่ามีการถ่ายเทนะครับจากการขายโซมาถือ ADA อยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตัว ADA ส่วนตัว ADA เทียบกับตัว Bitcoin ก็ยัง พุ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าชาวกินสันนะ อาทิตย์หน้า จริงๆก็อาทิตย์นี้นะครับที่เขาจะมาวอชิงตันดีซีเนี่ยจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะแล้วก็จะส่งผลยังไงกับตัว ADA ด้วยนะครับ ตัว Dogecoin เองนะ Dogecoin ยังอยู่เหนือแนวต้านนะครับแนวรับที่ระดับ 36 เซนได้อยู่นะ Solana นะ Solana เอง ดูเหมือนจะ ทำเกือบจะทำจุดสูงสุด เกือบจะกลับไปสู่จุดสูงสุดเดิมได้แล้วนะครับจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้เนี่ยประมาณสัก 257 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับ ยัง พุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะสำหรับตัว Solana เทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยยัง ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin อยู่นะครับตัวโซ Binance เทียบในมูลค่าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยัง สามารถที่ยืนอยู่เหนือเส้น 20 week SMA ได้อยู่นะครับ แต่เทียบในมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยยังย่อตัวต่ำลงมานะสำหรับตัว Binance Polkadot นะ Polkadot ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average นะราคาอยู่ที่ 5.79 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อดอทนะครับ ในแง่ของมูลค่าเทียบกับ Bitcoin เนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าเส้น 20 week SMA อยู่นะ Chainlink นะครับ Chainlink ยังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ได้อยู่นะครับอยู่ที่ 14 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อลิงนะครับ XRP นะ XRP ยังพุ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะทำทรงเหมือนกับช่วงนี้เหมือนกันนะสำหรับตัว XRP ผมไม่แน่ใจว่าจะ ทำซ้ำเหมือนกับช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2020 หรือเปล่านะครับ XRP ที่ วิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับประมาณสัก3สัปดาห์แล้วหลังจากนั้นย่อตัว ลงมานะครับ หลังจากนั้นก็ย่อตัวลงมานะ ตอนนี้การ movement ตรงนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเหมือนกับ ช่วงนี้ที่ย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่านะสำหรับ XRP นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะสำหรับข่าวคริปโตในสัปดาห์นี้คงมีอะไรที่น่าตื่นเต้นได้หลายข่าวนะครับให้มาอัปเดตโดยเฉพาะ ปีหน้านะในช่วงที่ทำรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะที่เกิดขึ้นในช่วงมกราคมวันที่ 20 เดือนมกราคมผมคิดว่าทั้งปี 2025 คงมีอะไร ได้หลายอย่างน่าตื่นเต้นนะครับในโลกของคริปโตเคอเรนซีอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อนๆที่สนใจคริปโตได้ดูด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะกับการเคลื่อนไหวของ MicroStrategy ชาร์ลส์ ฮอกกินสันนะครับในครั้งนี้ พวก เราเดี๋ยวพวกเราจะมาพูดคุยกันในคลิปถัดๆไปนะครับมาอัปเดตกันในคลิปถัดๆไปนะขอบคุณที่รับชมจนจบนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ